นะครับชุดครัวเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือออปชั่นเสริมนะครับเราสามารถเลือกได้ไม่เอาก็ได้ หรือจะเอาก็ได้นะครับคนที่ชอบทำอาหารทำครัว แล้วก็เวลาไปออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับเราเลื่อนสถานที่ไปสถานที่หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วอ่ะ โคตรเจ๋ง 7 ที่เลยนะครับตรงนี้ 2 ตรงนี้ 4 ตรงนี้นั่งได้อีก 3 เลยนะครับใช้เวลาการปรับไม่ถึง 2 นาทีก็ปรับเสร็จแล้วนะครับปรับเป็นที่นอนนะครับเหมาะมากเลยนะครับกับการที่เราจะไปเที่ยวแล้วเราก็จะไปนอนในสถานที่ต่างๆนะครับสวัสดีครับอยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ รถบ้าน Carryboy Motorhome กันเช่นเคยนะครับเป็นรุ่น Mitsubishi All New TRITON Gear Auto ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเครื่องยนต์ 2004 รถบ้านทั่วไปของ Carryboy นะครับก็จะเป็นตัว Standard เนี่ยเขาจะมีมาให้ครบเสร็จเบ็ดเสร็จอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ยังมีออปชันพิเศษเสริมขึ้นไปนะครับมาเริ่มต้นที่ยางก่อนนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยาง BF Goodrich นะครับเราสามารถเลือกได้มันเป็นออปชันเสริมยาง Standard ของ Carryboy นะครับเขาก็ให้ตัว Bridgestone อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากได้ที่มันแบบว่าเอาไว้ลุยไว้ออฟโรดมากกว่าเดิมนะครับเราก็ใช้เป็นตัว BF Goodrich ตัวนี้ก็ได้นะครับแม็กก็สวยๆกันไปแบบนี้นะครับ นี่คือชุดครัวนะครับชุดครัวเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือออปชั่นเสริมนะครับเราสามารถเลือกได้ไม่เอาก็ได้ หรือจะเอาก็ได้นะครับคนที่ชอบทำอาหารทำครัว แล้วก็เวลาไปออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับมันก็จะมีอย่างนี้ให้ครับตรงนี้จะเป็นอ่างล้างจานนะครับล้างจานให้ตรงนี้นะครับการเก็บก็ง่ายๆแบบนี้เลย ดูกันที่ตัวถัดมานะครับเป็นแหล่งพลังงานของรถบ้าน นี่ครับเป็นที่เก็บแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียมของ Carryboy นะครับที่เขาให้ไป standard นะครับเขาจะให้อยู่ 1 ลูกนะครับเป็นแบตเตอรี่ 400 แอมป์ 24 โวลต์นะครับใช้งานกันจุๆยาวๆไปเลยนะครับเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้นะครับมันเป็นออปชันยังไงก็คือเรา standard ให้ 1 ลูกถูกแล้วใช่ไหมครับคือท่านใดอยากจะเสริมออปชันพิเศษนะครับ1ลูก 2 ลูก 3 ลูกนะครับ Carryboy ก็จัดให้ได้นะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่รอรับอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ารถบ้าน Carryboy นะครับมีแหล่งพลังงานเนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะชาร์จ ทางด้านไฟ 220 โวลต์นะครับหรือเป็นโซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นโซลาร์เซลล์550 วัตต์นะครับสามารถเก็บไฟได้จุๆอยู่แล้วนะครับแดดดีๆแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเขามีไดชาร์จนะครับ ที่สามารถชาร์จพลังงานตอนที่เราขับรถไปสถานที่ต่างๆนะครับ พลังงานเหล่านั้นนะครับก็จะชาร์จเข้าไปเก็บที่แบตลิเธียมตัวนี้พูดง่ายๆว่า เราเลื่อนสถานที่ไปสถานที่หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วอ่ะ โคตรเจ๋งเราไม่ได้พอแค่นี้นะครับทางด้านหลังตัวนี้นะครับก็ยังมีตัว generator นะครับหรือว่าเครื่องปั่นไฟให้ไปอีกถ้าพลังงานไม่พอนะครับก็ยังมีตัวปั่นไฟให้อีก1ตัวเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปสตาร์ทใช้รถได้อีกยาวๆเลยนะครับอีกหลายวันเลยทีเดียวออปชั่นตัวถัดไปนะครับคือช่วงล่างเป็นช่วงล่างของ AC Power นะครับติดตั้งกับทาง Carryboy นะครับได้เลยนะครับเป็นออปชั่นเสริมนะครับทำให้สมรรถนะในการขับขี่ของรถบ้านนะครับยิ่งดีขึ้นนะครับ จากปากผู้ใช้จริงมาแล้วนะครับตอนนี้รถบ้านของเราเนี่ย200 กว่าคันไปแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงล่างของ AC Power แทบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องใช้ของ AC Power อย่างเดียวนะครับถ้าลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเองก็ได้นะครับนี่ก็คือเป็นออปชั่นเสริมมาดูฟังก์ชันกันบ้างนะครับฟังก์ชันเสริมของรถบ้าน Carryboy ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับฟังก์ชันแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวกล่องเก็บสัมภาระ ตัวนี้กับกล่องตัวนี้นะครับอยากเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวสวยเข้ากับสีรถเราก็สามารถเลือกได้เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งข้างในนะครับเป็นเราอยากจะเลือกให้เป็นหนังหรืออยากจะให้เลือกให้เป็นผ้าแบบนุ่มๆนอนสบายก็เลือกได้ นะครับหรือจะให้เปลี่ยนสีก็ทำได้นะครับอยากได้เป็น two-tone หรืออยากจะได้เป็นโทนเดียวก็เลือกได้นะครับ มาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับเคาน์เตอร์ด้านหลังนะครับเราอยากจะเลือกให้มีตู้เสื้อผ้าก็ได้หรือไม่ให้มีตู้เสื้อผ้าให้เป็นแบบเคาน์เตอร์ยาวๆเพื่อจะไว้ประกอบอาหารหรือเอาไว้วางสิ่งของก็ทำได้เหมือนกันนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ตัวนี้เป็นฟังก์ชันไม่เสียเงินนะครับสามารถเลือกได้เดี๋ยวคราวนี้เรามาถึง ออปชันพิเศษนะครับเป็นออปชันที่เป็นเหมือนของแต่งนะครับเราอยากจะ เพิ่มเติมอะไรเข้าไปนะครับ Carryboy ก็มีจัดให้เหมือนกันนะครับก็คือด้านหน้านะครับเป็นกันชนหน้านะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับถัดไปนะครับเป็น rack ท้าย rack ท้ายตัวนี้นะครับก็คืออยากจะเอาไว้ลากเรือนะครับเขาก็จะมีเป็นสำหรับ ลากเรือ นะครับก็มีหรือว่าจะเป็น rack ที่เอาไว้จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับได้หมดเลยนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแคมปิ้งอยู่แล้วแล้วก็ไม่พลาดเลยที่จะต้องติดจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยไปเที่ยวด้วยนั่นเองนะครับ เราก็อยู่ข้างบนรถบ้าน Carryboy Motorhome นะครับเดี๋ยวเราให้ดูแค่คร่าวๆนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้านุ่มๆนะครับสามารถยกได้แบบนี้นะครับ เดินเข้าออกทางนี้ได้เลยนะครับ คนขับนะครับสามารถเวลาปวดท้องจอดรถแล้วเดินขึ้นมาทางด้านนี้ก็ได้เลยนะครับตอนเราอยู่บ้านเราจะเดินลงไปขับรถก็เดินลงไปทางด้านนี้ง่ายๆนะครับปิดลงก็กลายเป็นที่นอนนะครับที่นอนนอนได้2ที่แบบนี้ ส่วนเบาะนะครับก็สามารถนั่งได้ 7 ที่เลยนะครับ ตรงนี้ 2 ตรงนี้ 4 ตรงนี้นั่งได้อีก 3 เลยนะครับ เบาะตรงนี้ผมปรับให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ การปรับเบาะของเขานะครับ ผู้หญิงยังปรับได้เลย ปรับให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาการปรับไม่ถึง 2 นาทีก็ปรับเสร็จแล้วนะครับ ปรับเป็นที่นอนนะครับ เหมาะมากเลยนะครับกับการที่เราจะไปเที่ยวแล้วเราก็จะไปนอนในสถานที่ต่างๆนะครับ นอนเสร็จก็ออกไปชมวิวบรรยากาศธรรมชาตินะครับ หรือว่าเป็นทะเลหมอกอะไรอย่างนี้นะครับ ง่ายมากเลยไม่ต้องไปเดินไปโรงแรมเป็นกิโลกิโลเพื่อจะมาดู เราเอารถเนี่ยไปจอดตรงสถานที่ตรงนั้นเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วม่านเขานะครับก็มี ตัวนี้นะครับเป็นมุ้งลวดนะครับ เป็นมุ้งลวดได้ ตัวนี้ก็จะปิดได้แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เวลาเปิดหน้าต่างออกไปนะครับ ก็กดปุ่มนี้ ฟึบ ฟึบแล้วก็ดันออกไปอย่างนี้ นะครับ นี่คือเปิดหน้าต่างนะครับเวลาปิดก็ปิดเข้ามาง่ายๆ แบบนี้เลย มาดูที่เก็บสัมภาระนะครับ นี่ครับ อย่างนี้กว้างๆแบบนี้ ด้านล่างนี้ก็ยังสามารถใส่ของได้อีก อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ทีวี แล้วตัวนี้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธที่ให้ไปนี่ B&O ตรงนี้เป็นไมโครเวฟ นะครับ ตู้เย็น นี่ ตู้ control นะครับ control ระบบไฟฟ้าทั้งหมดจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มอนิเตอร์นะครับที่จะบอกวัตต์บอกปริมาณแบตเตอรี่ตอนนี้ 100% เต็มนะครับ ตัวนี้จะเป็น water นะครับ เป็นบอกเรื่องของน้ำ นะครับ น้ำดี อันนี้น้ำเสียนะครับ น้ำเสียก็อยู่เต็มอยู่โล่งอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดปิด ไฟส่องกลาง แล้วลูกเล่นนะครับของเขานี่ตรงนี้ครับ เป็นแบบ touch นะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ดูนี่ครับ นี่เพิ่มขึ้นมาให้สว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นไฟหลุมนะครับ แบบนี้ นี่ สวยๆกันเลย สวิตช์ปรับเก้าอี้นะครับ ก็มีเข้ามีออกปกตินะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนรูปลักษณะไปเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ ตอนเช้าๆแปรงฟันได้หมดเลยแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟ 220 ให้ แล้วก็เป็นไฟ DC ตรงนี้ชาร์จแบตได้นะครับ ทุกอย่างได้หมดเลย ตรงนี้ เป็นเก๊ะ เก็บรองเท้า เก็บเสื้อผ้าได้ ตรงนี้ เป็นแบบอย่างนี้ครับ วางรองเท้าได้ 2-3 คู่เลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างประตูตรงนี้เป็นถังขยะครับ นี่มีถังขยะให้แบบนี้ ทางด้านนี้นะครับ เวลาเราขึ้นมาแล้วเนี่ยยังมีเสริมตรงนี้เข้าไปอีกนะครับ นี่ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะให้เป็นตู้ เก็บของ หรือจะให้เป็นแบบเคาน์เตอร์แบบนี้ท่านก็เลือกได้ ส่วนหน้าต่างบานนี้ก็เช่นกันครับ เปิดได้เหมือนกันปกตินะฮะ เปิดเหมือนกันครับนี่ เปิดออกไป อย่างนี้ครับ เปิดได้แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ 24 โวลต์นะครับ จุด control เขาจะอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่คือปรับแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิตอนนี้ตั้งไว้ 26 นะครับ ตรงนี้จะเป็น dimmer นะครับ เป็นไว้เร่งพัดลมให้เร็วขึ้นให้แรงขึ้นนะครับ เราก็อยู่ประมาณนี้พอนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ขึ้นลงนะครับ เวลาเราขึ้นมาเราก็กดสวิตช์ตรงนี้บันไดก็จะปิด ห้องน้ำจะอยู่ทางจุดขวามือขึ้นมาจะเจอห้องน้ำเลย แบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ ไว้เก็บเครื่องอุปกรณ์ สบู่ยาสีฟันนะครับ ได้หมดอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นสุขภัณฑ์ที่เป็นของโดเมติกนะครับ เป็นสุขภัณฑ์ไฟฟ้านะครับนี่ แล้วก็ยังสามารถปรับได้นะครับ ปรับแบบนี้ นี่เราจะนั่งทางด้านนี้ก็ได้ หรือจะนั่งทางด้านนี้ก็ได้นะครับเขาจะทำเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับ เพื่อกันลื่นนั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นฝักบัว อาบน้ำแบบใหม่นะครับ เหมือนโรงแรมเลย การปิดเปิดอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่คือ off นี่คืออุณหภูมินะครับ ปรับอุณหภูมิ automatic เลย ทางด้านนี้นะครับหม้อต้ม 24 โวลต์ทางเรานะครับ เปลี่ยนจากเครื่องทำน้ำอุ่น 220 นะครับ เป็นหม้อต้มน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ 24 โวลต์ครับแบบนี้จบแล้วนะครับ ท้ายนี้นะครับผมจะมาบอกว่าปลายปีนี้นะครับ เขาจะมีมอเตอร์เอ็กโปนะครับที่กำลังจะถึงนี้นะครับ วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่ 10 ธันวานี้นะครับ ทาง Carryboy นะครับ จะเอารถไปเปิดตัวกันที่นั่นหลายคันเลย หลายฟังก์ชันหลายตัวนะครับ ที่จะให้ดูนะครับ รวมไปถึงรถบ้านตัวใหม่ปี 2025 ที่จะเปิดตัวด้วย แต่ตัวนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นตัว 2024 มีอะไรเปลี่ยนมั่ง แล้วก็มีอะไรใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่ Motor Expo ปลายปีนี้นะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ กับ AUNZA THAILAND นะครับ และยังไงวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ไปก่อน